สวัสดีค่ะเบส Bestb3zst Channel ค่ะสำหรับคลิปนี้เบสก็จะมารีวิวเซ็ทเขียนจดหมายมินิ Collection ใหม่จากทาง Sanrio นะคะ ก็อาจจะนึกภาพไม่ออกก็คือจะเป็นตัวนี้เลยค่ะ Collection นี้เนี่ยเขาออกมาสวยหวานมากๆเลยนะคะสำหรับลายที่เบสมีก็จะมีลาย Hellokitty ลาย Mymelody แล้วก็ลาย Bonbonribbon ค่ะ สำหรับราคาเบสไม่แน่ใจระหว่าง 150 กับ 175 บาทนะคะ จะเป็น3ตัวนี้ ดีไซน์เขาเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเบสให้ทุกคนดูทีละลายกันเลย เริ่มจาก Hellokitty ก่อนเลยนะคะ ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นหน้าปกแบบนี้นะคะ พับออกมาเป็น 3 ท่อนนะคะ ข้างหลังจะเป็นแบบนี้ พอเรากางออกมานะคะ เราก็จะพบกับตัวกระดาษโน้ต ตัวกระดาษที่พับเป็นซองได้และตัวสติกเกอร์ค่ะสำหรับกระดาษโน้ตก็จะเป็นลายแบบนี้เลยนะคะ ส่วนซองจะเป็นลายนี้ เวลาพับซองนะคะ ก็เราฉีกออกมาปุ๊บ พอฉีกออกมานะคะ เราก็พับตามรอยที่เขาให้มาเลยนะคะ ตามรอยที่เขาให้มา ทีละทบนะคะ ทบแรก ทบที่2นะคะ เขาจะมีรอยมาให้เลยนะคะ ทบที่2แบบนี้ แล้วก็ทบที่3นะคะ ตรงนี้ อันที่4พับลงไปและอันที่5พับลงมานะคะ ก็จะได้เป็นซองมินิแบบนี้ น่ารักมากเลยนะคะ ตัวนี้นะ ต่อไปนะคะ เราไปดูลาย Mymelody กันบ้างค่ะ ลาย Mymelody หน้าปกก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หวานๆน่ารักน่ารักนะ ข้างหลังนะคะ พอกางออกมาจะได้3ทบเหมือนกันค่ะ ซึ่งข้างในประกอบไปด้วยตัวกระดาษโน้ตจะเป็นตัวนี้ลายแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวซองค่ะ แล้วก็จะเป็นตัวสติกเกอร์ ตัวซองเนี่ยเหมือนเดิมนะคะ เหมือนกับ Hellokitty เลย เราก็ฉีกออกมาแล้วก็พับตามรอยที่เขาให้มานะคะ พับแบบนี้ นี่ แล้วก็ตามด้วยแบบนี้ค่ะ แล้วก็แบบนี้ และขั้นตอนสุดท้ายคือพับลงมานะคะ ก็หากาวติดได้เลย ก็จะเป็นซองลาย Mymelody น่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะ และสุดท้ายค่ะ Bonbonribbon ค่ะ Bonbonribbon เนี่ยก็หวานมากๆเลยนะคะ ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง พอคลี่ออกมานะคะกางออกมา ก็จะเจอกับตัวกระดาษโน้ตนะคะ ลายบอนบอนสุดน่ารัก ซองจดหมายนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ ลองแกะซองออกมากันเลยนะคะ พับเหมือนเดิมนะ พับแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ นี่นะคะเราก็พับลงมาแบบนี้ ก็จะได้ซองบอนบอนน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ สามารถจะให้เพื่อนหรือว่าคนพิเศษในโอกาสสำคัญสำคัญได้เลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ตัวเซ็ทเขียนจดหมายแบบนี้นะคะ น่ารักน่ารักแบบเบสเนี่ย ก็สามารถไปตามหาซื้อได้เลยนะคะ ที่ช็อป Sanrio เซ็นทรัลทุกสาขาที่มีช็อปเลยนะคะ จะได้มาเป็นติ่ง Sanrio สะสมของ Sanrio เยอะๆด้วยกันเนาะแบบนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเบสต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ดูเบสจะมารีวิวอะไรค่ะสำหรับวันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเบสด้วยนะคะ